ơi Nhàng quá. đi Nhàng! ngua đi bộ đây ngua ừ. quay, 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 quay. Quay, quay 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 đi, đi. À, đi, đi, đi. <laughs> <laughs> quay เอาเอโอ๊ยบได้กยซ้ำบไก้อยบไกินบไกินเนาะโอ้ย hmm. จับาดว่าจริงอคนจับาดกิทีไหนเนาะับยุ่งเพียแตพียไม่นล่ะแก่แก่รแกแก่ลุกนี่พียนีครับเพียครับแน่ไอ้ไม่น่าจะบอกตัวนม่ครับ ตัวอย่าบอกใครนะนดครับไอเป็นซุปมดเป็นซุปอร์แมนไเป็นซุปหร์แมบครับบดีไปไสบ็ดีเบื้งหน้าครับไปเบื้องหน้าไผวะไปเฮาน้ามันไปสงสัยหน้ามันคุณสีโบสี ดีไหมยังเดี๋ยวทำอยูรง่ายแล้วหน้ามึงจบ่หน้าไปผมทำเลยผมไม่หน้ามึงเฮ้ยกูเลยยางน้ำกน